สวัสดีค่ะ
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 ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ พราวไนท์ ค่ะ
ค่ะต้อนรับปี 2556 กับความสดใสแพรวๆนะคะ
ใช่
และที่แน่ๆพิธีกรสาวสวยสดใสอย่างคุณตั๊กมยุราเสวตศิลาค่ะ
ค่ะ โอ้ แหมต้องขอบคุณมากเลยค่ะ ต้องขอบคุณมากเลยนะคะที่ได้มีโอกาสมาเป็นพิธีกรในรายการนี้แหมยินดีมากเลย มากเลย
จะบอกว่าดีใจกว่าค่ะ เพราะว่าเป็นแฟนคลับพี่ตั๊กมานาน
นานแค่ไหน
ตั้งแต่เด็กๆเลยพี่ตั๊กเป็นพิธีกรหนูก็ดู
หยุดตรงนั้นเลยไม่ต้องพูดต่อ เขาบอกว่าเด็กรู้สึกนะแต่ไม่เป็นไรเราก็แชร์ประสบการณ์แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ชมรายการดีกว่านะคะ
ซึ่งเราทั้ง 3 คนนะคะก็มีหน้าที่แตกต่างกันไป
ค่ะ
ของเปิ้ลนี่แน่ๆ Proud Around the World แต่จะเข้มข้นขึ้นตรงที่ว่าจะเน้นไปทางคุณผู้หญิงมากขึ้น้
โอ ก็เป็นเรื่องที่ผู้หญิงสนใจแต่ผู้ชายก็ชอบนะใช่ไหม
ค่ะ แน่นอนนะคะ ซึ่งเปิ้ลนะคะจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวทั้งในประเทศและต่างประเทศและที่แน่ๆเนี่ยจะพาไปเยี่ยมคนไทยที่อยู่ต่างประเทศด้วย
ค่ะ
อาจารย์ช้างฮ่องเต้และก็ลิตาค่ะ ก็ยังอยู่พร้อมกับศาสตร์ของสถิติ แล้วก็ฮวงจุ้ย และสำหรับพี่ตั๊กและก็นุ่นค่ะ รับผิดชอบในช่วงของ Proud to Talk และแขกรับเชิญคนแรกของ
ค่ะ
พราวไนท์ ค่ะ
อืม
ต้องบอกว่าเขาเกิดมาเพื่อคุย มีหมอดูเคยทายนะคะ
เหรอ
ทายว่าได้ดีเพราะปาก
โอ
จะได้ยากเพราะปากเช่นเดียวกัน
้ เหรอ
CNN เขาขนานนามว่าเป็นผู้ทรงอิทธิพล
ว่า ของ
ในภาคพื้นเอเชีย1 ใน 100นะ
เหรอ
เรื่องปากนี่แหละ
แม่นมาก
เพราะงั้นปากเนี่ยปากคนเนี่ยสำคัญ
ขอให้โชคดีทีนะ
มุดมาทำไม
ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวเรามาคุยกับเขากันก่อน ถ้าอย่างนั้นนะคะ พราวไนท์ขอต้อนรับคุณวูดดี้วุฒิธรมิลินทจินดาค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้ตัวเป็นๆหรือเปล่าคะไหนจับหน่อยสิเพราะว่า
เป็นครับ ดมได้ดมได้ครับดมได้ครับ
แหม
เพราะว่าปกติ
ดมไหมครับ
ตายแล้ว
ปกติจะ
ดม
เฮ้ยเดี๋ยวจะเป็นข่าวไหมคะคุณวูดดี้เราต้องไปออกรายการวูดดี้เกิดมาคุยไหมคะหอมแก้มกันแบบนี้
ก็หอมห่างๆสิ
ต้องหอมแบบระยะไกลๆหน่อยคนนู้นเขาชินไงฮะเพราะที่บ้านเขาเนี่ยเขาจะหอมกับแฟนเขาใกล้ๆ
ทำไมรู้ล่ะ
ตายละ
รู้เคยเห็นมาก่อน
พี่ตั๊ก
ฮะ
นี่แค่เริ่มต้นนะ
แกเอาซะแล้วใช่ไหม
โอ้ยใจคอนี่ตื่นเต้นเชียวค่ะ
ขออีกทีนะขอให้โชคดี
อยู่ก่อนคุณเปิ้ลอยู่
เดี๋ยวจะหนี
คุณท็อป
ก่อน
ก่อน
สบายใช่ไหมครับสบายดีนะฮะ
สบายดีค่ะ
นะครับเพราะผมรอการ์ดแต่งงานอยู่ไงไม่ส่งมาที่บ้านสักทีหนึ่ง
ใช่ไหม แหมวันนี้เรายินดีต้อนรับมากเพราะว่าปกติต้องเกริ่นนิดนึงว่า
ครับ
คุณวูดดี้เนี่ยเคยถูกสัมภาษณ์ไหม
จะบอกว่าจริงๆ ถ้าตามรายการข่าวต่างๆ อาจจะมีนิดๆหน่อยๆแต่ถ้าเกิดเป็นทางการเนี่ยนี่เป็นครั้งแรกจริง
แล้วทำไมถึงได้หลงกล
พี่ตั๊กอย่าใช้แบบนี้สิคะเดี๋ยว
ทำไมล่ะ
เดี๋ยวเขารู้ว่าใน Proud to Talk ของเราอะเราจะถามอะไร
อ๋อเหรอไม่รู้หรอก
ๆคืออย่างนี้ทีมงานเขาเล่าให้วูดดี้ฟังว่ารายการพราวนี่เป็นรายการที่คุย soft ๆคุยสบายๆชิลๆผมก็เลยตอบตกลงทันที
ค่ะ
เหมือนมาเที่ยวเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ข้อดีคืออะไรรู้ไหมเราได้เปิดซิง
เที่ยวเล่น
เราได้เปิดซิงวูดดี้ไง
อ๋อเปิดซิงเลยเหรอฮะ
ก็บอกเป็นรายการแรกไม่ใช่เหรอ
ก็ต้องยอมรับนะครับประกาศได้เลยในวันนี้ว่าผมถูกรายการพราวเปิดซิงเป็นที่แรกครับ
ตบมือเนี่ยอันนี้สำคัญมากเลย
มันตื่นเต้น มันตื่นเต้นเพราะปกติเราจะเป็นผู้สัมภาษณ์แต่วันนี้เราจะเป็นคนที่ถูกสัมภาษณ์ดังนั้นเนี่ยผมเข้าใจแขกรับเชิญผมเลย
รู้สึกใช่ไหม
รู้สึกแล้วผมเข้าใจแล้วเวลาแขกมาที่รายการเนี่ยทำไมเหงื่อซกๆทำไมเครียดกันแต่ละคน
ไม่ถ้าคนนั้นเป็นพี่สัมภาษณ์เขาก็จะไม่ซกหรอกเหงื่อแต่คนคนนั้นเป็นวูดดี้เขาก็จะซก
ใช่
ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมแขกที่มารายการผมเนี่ยจะต้องเครียดด้วยทั้งๆที่คำถามผมเป็นคำถามที่น่ารัก
ไม่จริง
อ่อนโยน
ผู้มีประสบการณ์ตรงพี่ตั๊กไปออกมาแล้ว
บอกเขาไปเลยว่าเป็นยังไงพี่ตั๊ก
ถามพี่เหรอ พี่ไม่กลัวหรอก
อยากให้วูดดี้เล่าถึงความประทับใจในตัวพี่ตั๊กหน่อยค่ะ
พี่เดี๋ยวประทับใจพี่เหรอเรื่อง
จะต้องบอกว่าพี่ตั๊กเนี่ยเป็นนางเอกเป็นคนในวงการที่เรานับถือมาตั้งแต่เด็กแล้ว
โพสท่าเลย
ผมจำได้เลยว่าตอนนั้นอายุประมาณ 8 ขวบได้
เดี๋ยวไม่ต้องเล่าขนาดนั้นหรอก
แล้วพี่ตั๊กเนี่ยเพิ่งเข้าวงการกำลังสดสดซิงซิงเลยตอนนั้น และบ้านผมเนี่ยเป็นข้าราชการในกระทรวงต่างประเทศ และตอนนั้นเนี่ยคุณตั๊กไม่ใช่ตอนนั้นแต่ตอนนี้ก็ยังเป็นภรรยาคุณหนุ่ยใช่ไหมครับว่าที่ภรรยาตอนนั้น แล้ว
ตอนนั้นยังไม่แต่ง
แล้วก็มีการกำลังใกล้จะแต่งมั้งรวมตัวของ ข้าราชการกระทรวงต่างประเทศที่ต่างจังหวัดพอทุกคนไปถึงปุ๊บทุกคนว้าวมายุราธนบุตรใช่ไหมมายุราธนบุตรมาแล้วมา เขาก็มากับผมบ๊อบของเขานะฮะแล้วก็ยิ้มตาโตให้กับทุกคนสวัสดีค่ะ
น่าเกลียด
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว บ้า
จริงเหรอคุณพี่
เขาเป็นอย่างนั้นตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
พี่ทำงั้นจริงเหรอ
จริงๆคุยอย่างนี้จริงๆผมบ๊อบแล้วตาโตอย่างนี้เลยตอนแรกเด็กๆใช่ไหมครับที่ตื่นเต้นมากปรากฏว่าผมก็เดินเข้าไปผมเป็นหน่วยกล้า พี่ตั๊กครับผมขอลายเซ็นของพี่ได้ไหมครับพี่ตั๊กก็ ไหนละกระดาษ กระดาษปากกาอยู่ไหน
เดี๋ยว เลียนแบบเหมือนมาก
จริงเหรอเอ๊ะปากกากระดาษไม่มีครับพี่ตั๊กอ๋อแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ หายไปประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ไปไหนอะไปไหน
แยกย้ายไปกินข้าว สุดท้ายเขาไปตามหาผม เราก็หยิบกระดาษและปากกาพร้อมลายเซ็นเซ็นเสร็จเรียบร้อย ชื่ออะไรอ่ะ ชื่อตอนนั้นชื่ออ้ายครับอ้ายครับเขาก็เซ็นอ้ายแล้วก็มอบให้กับคุณนะครับโอ้ไม่เป็นไรเรียนเก่งๆนะลูกนะ ประมาณเนี้ย
นี่เล่าเนี่ยเวลามันยาวนะ
<laughs>
พี่รู้สึกว่าพี่แบบ
ตั้งแต่วันนั้นมาถึงวันนี้เนี่ยเขาก็ยังเหมือนเดิมพี่ตั๊กยังเหมือนเดิม
จำได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ค่ะ
ตาก็ยังถลนออกมาเหมือนเดิม
แต่มันมีข้อแม้
ครับ
วูดดี้ก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่าวันนั้นพี่สวย
เป็นคนที่หน้าเป๊ะมากและเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ผมก็เลยประทับใจในตัวพี่ตั๊กเพราะว่า nice friendly แล้วก็รู้สึกว่าอบอุ่นอยากได้เป็นแม่มากเลย
ยังดีไม่อยาก
แต่วันนี้เนี่ยถ้าไม่มีพี่หนุ่ยก็อยากได้เป็นแฟน
จีบกลางรายการขนาดนี้เดี๋ยวให้ไปคุยกันต่อใน Proud to Talk ค่ะและนี่คือ พราวไนท์ ที่คุณห้ามพลาดในคืนนี้ค่ะ
ก็จง
Proud to Talk คืนนี้ค่ะอยู่กับแขกรับเชิญที่ขึ้นชื่อเรื่องของ ปากมากๆคุณวูดดี้ค่ะ
เกริ่นมาตอนหัวรายการเริ่มรายการเมื่อกี้เนี่ยบอกว่า วูดดี้เนี่ยมีหมอดูเขาดูว่าจะได้ดีเพราะปากแต่ก็จะไม่ดีเพราะปาก
ใช่
เชื่อหมอดูไหม
อันดับหนึ่งผมต้องพูดตรงๆว่าผมไม่เชื่อหมอดู แต่ว่าตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเพื่อนๆที่บ้านจะพาไปดูหมอดูเราก็จะฟังแล้วเราก็จะท้าหมอดูไงไหนลองพูดมาสิว่าเราจะทำอะไรหรือว่าที่บ้านเรามีเฟอร์นิเจอร์แบบไหนบ้างแล้วก็จะผิดหมดทุกคน แต่เวลาถามเรื่องของงานการในอนาคตนี่หมายถึงว่าตอนเด็กๆเขาก็จะบอกว่า คุณน่ะจะได้ดีเพราะปากแต่คุณก็จะพังเนี่ยจะ เขาเรียกว่าอะไรจะทะเลาะกับคนหรือว่าจะผิดใจกับคนเพราะปากเหมือนกัน
ถ้าเกิดเขาทายมาแบบนี้อนาคตอาชีพของฉันต้องเป็นอะไรเคยคิดไหมคะ
คือไม่ได้นึกถึงอาชีพแค่คิดว่าปากเราเนี่ยจะไปทำอะไร
แสดงว่าวูดดี้ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะเป็นพิธีกร
ผมไม่เคยคิดจะเป็นพิธีกรผมคิดว่าผมจะเป็นนักร้อง
อ๋อใช้ปากเหมือนกันได
อ๋อนักร้องก็ปากใช
เพราะต้อนเด็ก่ๆเนี่ยเห็นพี่เบิร์ดแล้วเด็กทุกคนนะฝันว่าโตขึ้นก็อยากเป็นพี่เบิร์ด
ค่ะ
อ๋อฮะ
ใช่ไหมครับสองคืออยากจะเป็นนักแสดง อยากจะเป็นดาราอะไรประมาณนี้ครับเราคิดว่าเราต้องอยู่ในวงการอยู่เบื้องหน้า
อืม
แต่เราไม่เคยคิดว่าเราจะเป็นพิธีกร เพราะพิธีกรเป็นสิ่งที่เราไม่ถนัดแต่ชอบร้องเพลงมาก
อืม ร้องเลย
อ่า
ใครอยากฟังมั่ง
โอ้อะไรเดียวง่ายแล้วกัน ฉันเจ็บครั้งนี้ ฉันมีเธอเป็นดังครู สอนฉันให้เข้าใจ รักเราเป็นเช่นไร ขอบใจจริงๆ
โอ้โห นี่นั่นแสดงว่ามีแนวโน้มว่า น่าจะเป็นนักร้องที่คิดเนี่ย
คือตอนนั้นเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเราจะต้องมีคอนเสิร์ตของตัวเองแต่สุดท้ายเขาก็บอกว่า เสียงน้องดีนะ แต่หน้าตาไม่ดี เสียงดีแต่หน้าตาไม่ดีไม่มีสิทธิ์เป็นนักร้อง เพราะนักร้องเนี่ยจะต้องหน้าตาดี
ฟังแล้วคิดยังไง
ฟังแล้วเราก็รู้สึก fail เลยนะเราก็รู้สึกเศร้าผมไป
เฟลนะ
cast งานจำได้เลยคือ cast ละครเลยเขาบอกว่า แสดงดีนะ แต่ว่าหน้าตาคุณไม่ดี หน้าตาคุณไม่เหมาะที่จะอยู่ในวงการบันเทิง คุณควรจะไปทำอาชีพอื่นครับ
แล้วยังไงจับพลัดจับผลูยังไงวูดดี้ถึงได้เข้ามาอยู่ในวงการล่ะ
จริง ๆ แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยคือช่วงที่เรียนอยู่มหาวิทยาลัย หรือว่า high school เนี่ยทุก summer ก็จะฝึกงาน
ค่ะ
แล้วก็จะมีอยู่ปีหนึ่งเนี่ยที่ไปฝึกงานเป็นผู้ช่วยผู้กำกับ
อืม
ให้กับหม่อมน้อย
โห
หม่อมหลวงพัฒนีวนพเทวกุลละครเนี่ยครับแล้วเราก็อินมากกับการอยู่เบื้องหลังกองถ่าย ตอนนั้นก็คิดแล้วว่าคงเป็นผู้กำกับแน่นอน
อืม
แล้วก็พอวันหนึ่งพอเรียนจบมหาวิทยาลัยก็เจอกับครีเอทีฟคนหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งเขาทำอยู่รายการวิทยุของ A-Time เขาก็บอกว่าเนี่ยอยากได้ดีเจสองภาษา ไปสมัครไหม ผมก็อ่ะไหนๆก็จะไปเรียนต่อโทที่เมืองนอกก็มีช่วงเวลาประมาณ 3-4 เดือนก็ไป ลองไปดีเจหน่อยละกัน ปรากฏว่าคุณสายทิพย์มนตรีกุล ณ อยุธยาพี่ฉอดเนี่ย
พี่ชอต
ก็ให้งานเลยภายในอาทิตย์เดียว
อ๋อ
ก็จัดรายการเลยสองภาษาพูดไทยและอังกฤษปนกันเลย Hi hello how are you doing สวัสดีครับ ผมชื่อ Woody นะครับ Today is such a good day oh คือเป็น bilingual สองภาษา
แสดงว่าก็เริ่มนั่นแหละคือการใ
ใช้ปาก
ใช้ปาก
ช้ปาก
แล้ว
เป็น
ของเขาตั้ง
ใช้ปาก
ครั้งแรกใช้ปากปุ๊บโดนด่าทั้งประเทศเลยครับ
ฮะ
จริงๆก็คือทุกคนรับไม่ได้ว่าทำไมดีเจคนนี้ต้องกระแดะพูดไทยคำอังกฤษคำคนเริ่มวิจารณ์แล้วแต่พอเขาจัดโผ
คิดไง
ว่าดีเจที่ไม่ชอบดีกว่าเราเป็นอันดับหนึ่งพอดูอีกโพลหนึ่งที่ชอบแล้วก็ติดอันดับหนึ่ง
ค่ะ เอ้า
ก็เลยงงว่าอ้าวเอ๊ะ
เออ
เอายังไงแน่
ทำไมมีทั้งคนชอบและก็ไม่ชอบ แต่พี่ฉอดเขาก็เดินมาจับมือเขาบอกว่าต้องเข้าใจนะว่า การที่เราเป็นคนที่ต่างมันต้องมีคนที่เขารู้สึกเขารับไม่ได้ แล้วเขาตามเราไม่ทัน แล้วเขาจะรู้สึกไม่ชอบกับเรา
อืม อืม
หน้าที่ของเราก็คือจัดให้มันชัดเจน มีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองทำและเดี๋ยววันหนึ่งเนี่ยเขาก็จะเข้าใจเรา อย่างเช่นรายการเกิดมาคุยเนี่ย
อืม
พอทำปุ๊บเนี่ยมันมี feedback กลับมาว่าหลายคน เอ๊ะทำไมผู้ชายคนนี้ถามแรง ตอนนั้นผมเครียดมากนะ ผมกะจะปิดรายการรู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับเมืองไทย แต่ผมจำได้เลยว่าเขาสอนว่าทำอะไรก็ตามทำให้มันชัดไปเลย
อืม
ถ้าไม่ชัดไม่ต้องทำปรากฏว่าเราก็ทนกระแสตรงนั้นมา ทนฝ่าฟันมาจนกระทั่ง วันนี้มันก็ก้าวสู่ปีที่ 6 แล้วก็เกิดมาคุย ก็เลยรู้สึกว่าดีใจที่วันนั้นเราไม่ได้ท้อ แล้วก็ถอยหลังแล้วก็ยอมแพ้
อืม
ครับ
คือนุ่นน่ะเคยโดนรายการทาบทาม
ครับ
อ่า
ไม่ไป
ไม่ไป
กลัว
อ่ะถามจริงว่าคุณกลัวอะไร
อาถามก่อนก่อนที่จะถามดิฉันนะคะถ้าเกิดไปออกแล้วเนี่ยคุณวูดดี้จะถามอะไรขอหนึ่งคำถาม
เออ
เอาถามจริงๆท็อปเนี่ย
ท็อป ตกลงมาถามกันรายการนี้เลย
เคย ง้อกันบ้างหรือเปล่า
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะถามตอบประมาณนี้
ลีลาการถามการเป็นพิธีกรของคุณวูดดี้ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาทำให้แบบเป็นที่เลื่องลือค่ะ
ครับ
ใครที่จะถูกเชิญออกรายการเนี่ยกลัวจังเลยอะพี่ไปออกมาเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกยังไง
ปีแรกนี่ทุกคน
ที่ทุกคนจะกลัว
ผมคิดในใจทำไมต้องกลัว กลัวอะไรอ่ะโดยเฉพาะคนที่อยู่ในวงการเพราะว่านี่คือวงการบันเทิง
อืม อืม
สิ่งที่เราทำมันก็ คืองานบันเทิงที่คนดูดูแล้วมีความสุข เราถามแทนใจคนดู แขกก็มาตอบตามที่เขาอยากจะตอบ
ไม่บางทีมันจะเป็นอย่างนี้บางทีวูดดี้บางทีแขกตอบเสร็จแล้ววูดดี้บอกคุณทำอย่างนั้นใช่ไหม
ยังไงพี่ตั๊ก
คุณตอบมาสิว่าคุณเป็นอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นพี่พี่บอก นะเป็นใช่ไหมคะหมายถึงความแรงมันจะไม่เหมือนกันเพราะงั้น อันนี้เป็นสไตล์ใช่ไหมคะ
วูดดี้ว่าวูดดี้เป็นคนที่ตรง
ตรง
คือถามอะไรก็ถามตรงแล้ววูดดี้ว่าวูดดี้ถามแทนคนดู
อืม
วูดดี้ไม่เคยถามคำถามที่ตัวเองอยากถามนะพูดตรงๆมีหลายครั้งที่แขกมานั่งเนี่ยแม้กระทั่งพี่ตั๊กเองเนี่ยมีหลายประเด็นที่อยากจะคุยแต่เรารู้ว่ามันจะกลายเป็นเรื่องส่วนตัว เกินไปจนคนดูรู้สึกว่ามันเขาไม่อยากฟัง เขาอยากจะฟังเรื่องราวที่มันเป็นข่าว
อืม
มีแขกคนหนึ่งซึ่งแรงพอสมควรวันนั้นเป็นครั้งแรกเลยผมจำได้นั่งประจันหน้ากันเป็นเทปที่2เกิดมาคุย
อืม อืม
และไม่รู้เป็นครั้งแรกเลยที่ผมนั่งไขว่ห้าง เนี่ยนั่งไขว่ห้างแล้วก็ทำ
ฮะ เก้าอี้ตัวนั้นหรือเปล่า
แล้วก็เก้าอี้ตัวนั้นแล้วก็ทำท่าอย่างเงี้ย
อ่า
คุณมีอะไรกับ นักแสดงเหล่านั้นได้จริงเหรอครับ ทั้งที่เขาเป็นผู้ชาย
โอ้
มันแรงอ่ะ
มันแรงมันแรง
และเทปนั้น feedback แบบดีมากคือคนดูเยอะมากผมก็ไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่าแต่ว่าเฮ้ยเราถามตรงเขาตอบตรง จนกระทั่งมันกลายเป็นความเคยชินว่าถ้ารายการวูดดี้ไม่ถามตรงตอบตรง
ต้อง
คนรู้สึกว่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่ผมจำได้ผมเคยทำรายการเพลงแกรมมี่ชื่อ Music Exchange เป็นรายการแรกในชีวิตผมเลยในวงการผมจำได้มันต้องมีท่านั่งด้วย
อืม อืมอืมอืม ทำไง
มันต้องมีท่า
อันนี้คือซ้อมที่บ้านใช่ไหมซ้อม
คือเขาบอกว่าตอนนั้นผมอ้วนไงแล้วเขาบอกว่าน้องจะนั่งอย่างนี้ไม่ได้ผมต้องนั่งอย่างนี้ครับนั่งหันข้างเพราะว่าตัวมันจะ
นั่งเอียง
ดูเพรียวขึ้น
เพรียวเราต้องหันข้าง
อ่า
ประมาณนี้เพราะจะเห็นรอยคางเห็นไหมครับ
นะ
มันจะมีความเรียว
จะมีมุมอ่า
นี่ สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับสู่รายการ Music Exchange ครับรายการที่เต็มเปี่ยมไปด้วยเนื้อหาสาระของเพลงหลากหลายมากมายซึ่งคอนเซปต์ของเพลงนี่จะแตกต่างกันออกไปพักกันแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังเพลงกันต่อครับ
อืม
เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย
เดี๋ยว ไม่มีสิทธิ์หันตรงเลยใช่ไหม
ไม่ได้เพราะว่าถ่ายตรงแล้วมันจะบวมก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดเวลา
อืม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  อืม
แล้วมันจะดูไม่ธรรมชาติพี่ตั๊กพูดตรงเวลานั่งอย่างนี้เนี่ยมันนั่งแล้วมันสบายแล้วมันคุยแล้วเรารู้สึกว่าพลังเนี่ยมันอยู่ตรงศูนย์กลาง
อ่า
แต่พอนั่งอย่างนี้ปุ๊บอ่ะจริงๆมันรู้สึกว่ามันนั่งแล้วมันดูสุภาพก็จริง
ไม่ใช่ละ อ่าแต่ไม่สบาย
แต่พลังมันไม่มีมันไม่เกิดขึ้น
อ๋อ
คนเรามันต้องหาพลังงานของตัวเองบางคนอาจจะผู้หญิงอาจจะนั่งอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เนี่ยเรากำลัง
แต่ผมก็
เอียงกัน
อันนี้
คงไม่นั่งอย่างนี้ในรายการ คือ คือ นั่งอย่างนี้คุยกันเนี่ย
อยากนั่งนั่งได้นะไม่เป็นไรแต่
ถ้านั่งอย่างนี้ถามว่าใครเปิดมาจะเปลี่ยนช่องไหม
เปลี่ยนค่ะ
อาจจะไม่เปลี่ยน
แขกบ้าอะไรมานั่งอย่างนี้
เขา คุณวูดดี้อาจจะสนใจก็ได้
ฉันชอบมากเลย
วูดดี้มาทำอะไร
ผมว่าเรื่องกายภาพมันไม่สำคัญมันสำคัญคือเจตนาและสิ่งที่เราพูดเวลานั่งสัมภาษณ์ใครก็ตามเนี่ยเวลาผมทำอย่างนี้นะผมกำลังคิดคำถาม
อ๋อมันจะมีท่าคิดของแต่ละ
เนี่ยนี่คือ
ไม่ใช่ท่ากวนนะ
คน
ไม่ใช่คิดนี่คือวิธีผ่อนคลายสมองแล้วก็คิดงานของผมจะเป็นแบบนี้หรือไม่ก็บางทีเขาก็ผมก็จะทำอย่างนี้คือทัดหูทุกคนทีมงานเขาจะบอกว่าเนี่ยอย่าทำอย่างนี้พี่มันดูแบบตุ๊ดมากเลยมันแบบมันเนี่ยเหมือนมันมีอะไรมาทัดหัวเฮ้ยกูไม่ได้ทัดหู
เออ
คือมันคิดอยู่ไง
อ๋อ
ผมคิดผมเนี่ยถ้าไปย้อนดูเทปเนี่ยผมจะทำแบบนี้บ่อยมาก
นี่คือคิด
นี่คือท่าคิดว่าจะยังไงต่อนี่คือท่าเอ๊ะพร้อมหรือยังสำหรับคำถามนี้มันจะเป็นสไตล์ของวูดดี้
วูดดี้พูดถึงคนอื่นมาเยอะมากสัมผัสคนโน้นคนนี้บางทีอาจจะทำให้คนอื่นเขาโกรธบ้าง
ครับ
จะรู้สึกยังไงนะคะถ้าคนอื่นเขาจะว่าเรากลับไปบ้าง
มันยังไม่เคยเจอสิพี่ตั๊กไม่เคย
มีไหมมีไหม
ผมว่ามนุษย์เราเนี่ยถ้าใครมาว่าเราเนี่ย เราก็ต้องรู้สึกโกรธเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
หรือว่าจะเจอกลับมาแรงๆเหมือนที่เราทำกับคนอื่นเขาเนี่ย
มันแล้วแต่เจตนาถ้าเกิดว่าอยู่ในทีวีแล้วก็กวนกันไปกวนกันมาผมไม่รู้สึกอะไรนะผมรู้สึกว่ามันก็สนุกโต้กันไปโต้กันมาแต่ถ้าเกิดบนท้องถนนน่ะมาชี้ด่าว่า อันเนี้ยผมไม่ยอม หรือว่าอาจจะแค่เดินผ่านไปเลยก็มองว่าเป็นคนบ้าแล้วเราก็เดินผ่านไปอะไรเงี้ยแต่ไม่ค่อยได้เจอครับ
ไม่ค่อยเจอทั้งที่ตัวเองถามคนอื่นเขาแรงๆตลอด
ถามแรงไงแต่ไม่ได้ไปด่าเขาไงพี่ มันต่างกันนะคือเราถามคำถามในสิ่งที่เขาอยากจะรู้ผมไม่เคยบอกว่าคุณนี่แย่มากเลยนะคุณไปแข่งเรื่องนี้ห่วยแตกผมไม่เคยพูดไงใช่ไหมผมแค่บอกว่า
อันนี้ก็แรงนะ
ผมแค่ถามว่าในข่าวเขาว่าอย่างนี้คุณโกหกหรือเปล่ามันต่างกันนะ
แรง พี่คะโกหกหรือเปล่าเนี่ย
เออ
แรงนะคะ
มันไม่แรงหรอกนุชมันเป็นสิ่งที่คนอยากรู้ ใช่ไหมครับและแขกที่มาเขาก็พร้อมจะตอบอยู่แล้ว
เก่งจริงๆเลยพี่ตั๊กเข้าใจแล้วว่าทำไมใช้ปาก
เข้าใจยัง
แต่ปกติ
เป็นคน
นอกจากในรายการอะชีวิตจริงพูดมากไหมคะพูดแบบใช้เยอะไหม
ไม่
นิ่งผู้ที่เป็นคนคิดคิดตลอดแต่ทำได้แล้วสมมุติว่าในกรณีที่คิดอย่างเงี้ยถ้าคิดเกิดทำแล้วมันไม่สำเร็จ
มีหลายครั้งมีหลายรายการที่ทำแล้วก็เจ๊ง
ท้อไหม
มันต้องท้ออยู่แล้วแต่ว่าพอหลังจากที่เราท้อปุ๊บเราก็ต้องถามตัวเองว่ามันพลาดตรงไหนทำไมคนไม่ชอบทำไมคนไม่ดูทำไมนำเสนอแบบนี้แล้วมันไม่ work แล้วเราก็จำใส่กระบาลว่านั่นคือบทเรียนของชีวิต
แต่ก็ยังสู้ต่อ
ดีซะอีก แต่ก็ต้องสู้ต่อ เพราะมันมีหลายครั้งที่เคยรู้สึกว่าล้มแล้วก็ ไม่อยากลุก อยากจะนอนอยู่เฉยๆแต่เป้าหมายมันอีกตั้งไกลอ่ะแล้วถ้าเกิดเราไม่ลุกวันนี้แล้วเมื่อไหร่เราจะลุกยังไงเราก็ต้องลุกสักวัน วันนี้ลุกซะแล้วก็เดินหน้าต่อไปแล้วเราก็ต้องไปถึงจุดหมายปลายทางเราให้ได้ ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยที่มันเข้ามาเนี่ยมันเป็นเหมือนเกมพอมันเจอ game over คือคุณตายแล้วเนี่ยโชคดีที่เราเป็นคนเราไม่ได้ตายจริง เราสามารถจะเล่นต่อไปได้แล้วผมเป็นคนชอบเอาชนะตัวเองอยู่แล้วครับ
อืม
นุ่นเชื่อค่ะพี่ตั๊กว่าวันนี้แฟนๆของคุณวูดดี้ค่ะกับรายการเกิดมาคุยต้องเซอร์ไพรส์
ค่ะ อืม
เพราะว่าชีวิตจริง กับสิ่งที่เขาเล่ากับภาพที่เห็นในรายการไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนเลยเนาะ
ของจริงเป็นยังไงเดี๋ยวคุณเอสจะพาไปชมค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมตื่นเช้ามากเลยอะตั้งแต่ตี 5ครับ ผมมายืนอยู่หน้าสตูดิโอของ Woody World นะครับ ที่ RCA เรามาดูกันครับว่าคุณ Woody ใช้ปากทั้งวันในการทำงานเขาทำอะไรบ้าง พี่ Woody กำลัง brief ทีมงานของเช้าดู Woody อยู่ครับ อะไร
มาเลยเหรอครับเนี่ยเพราะเขาจะไม่ให้เข้าไปนั่งตากแอร์ฟรีๆอีกแล้ว ให้ลูกโป่งกับใบไม้หยิบใบไม้ 99.9999999% ว่ามันจะเป็นแบบนั้นนะครับ
วันนี้ผมอยู่กับพี่วูดดี้ทั้งวัน
งานเยอะมากมีทั้งรายการก็รายการนี้คุณก็เห็นแล้วมีการประชุมบ้างนะครับแล้วก็มีเราจะถ่าย
อะไรบ้างฮะ
title ใหม่ของเกิดมาคุยเดี๋ยวให้คุณเป็นคนสาดน้ำ
โอเคโอเคเฮ้ยผมเป็นคน
เพ ราะคอนเซปต์มันคือผมจะโดนสาดโคลนสาดน้ำวันนี้คุณมีหน้าที่สาดโคลนใส่วูดดี้
ได้ฮะ ต้องสาดเต็มที่เลยนะ
คุณต้องซ้อมสาดเพราะว่ามันจะต้องเป๊ะมาก
โอเค
ผมจะเลิกแค่ครั้งเดียวผมไม่ทำสองครั้งให้คุณด้วย
แล้ว โอเคโอเค
ถ้าเกิดวันนี้พลาดไปเนี่ยเราลงทุนไปเป็นหลายแสนเนี่ย
กดดันมากอ่ะกดดันมากอ่ะ
ความผิดอยู่ที่เอ็ดคนเดียว
ตายแล้วอ่ะ มาพร้อมนะ โหดมากอ่ะ
ได้ไหม ไหนดูสิ
โอ้โหโอ้โห
เป็นไงคุณเอส ของคุณนี่มาเป็นแบบเป็นม่านน้ำเลยอ่ะสุดยอด
เป็นม่านน้ำครับม่านนม
โอ้
yes มันมากศาสตร์พี่วูดดี้ครับผม
ฟินมาก มาก
เคยเห็นในทีวีหลายทีแล้วแบบพอมาเห็นการทำงานจริงๆผมรู้สึกว่าพี่วูดดี้ลงมือเองทุกอย่างทุกอย่างกำกับเองไม่ใช่ว่ามีทีมงานที่ใครมาสั่งหรือว่าจัดการให้แล้วก็คุณก็เดินไปอย่างสบายๆผมทึ่งแล้วก็ วันหนึ่งอยากเก่งเหมือนคุณบ้างนะ
โอ้ยคุณจะไปได้ไกลอยู่แล้วเพราะผมรู้สึกได้เลยว่าการทำงานของคุณเองเนี่ยก็คล้ายๆกับผมตอนผมอายุ 20 กว่าๆนะครับขอบคุณรายการพราวไนท์ที่สัมภาษณ์เราก็คือรู้สึกดีกับรายการนี้แล้วก็รู้สึกดีกับทีมงานทุกคนก็ขอให้อนาคตของคุณเอสวิเชียรเจริญไปไกลมาก
ครับ อืม สาธุที่สุดดีใจมากที่
ขอบคุณมากครับที่อยู่ที่มาครับ
โอ้เท่าที่ดูเป็นหนึ่งวันในการติดตามวูดดี้เนี่ยเป็นวูดดี้นี่เหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อยไหม
เหนื่อยกายมันเหนื่อยแต่ใจมันไม่รู้สึกเหนื่อยเพราะมันรู้สึกว่าทุกอย่างที่เราทำเรามีความสุข
แต่ต้องมีบางครั้งที่มันไม่สุขบ้างอะ เราตัดยังไง
เข้าวงการใหม่ๆเนี่ยผมคนวิจารณ์รายการเราทำไมถามแรงทำไมเป็นอย่างนี้ปุ๊บ
ฮะ
เครียดเครียดเครียดกลับบ้านร้องไห้ร้องไห้ด้วยนะ
เหรอ
คนที่จะให้ feedback ดีมากนะก็คือแม่บ้านผมที่บ้านเนี่ยนะไปซื้อของที่เซเว่นพนักงานเนี่ยก็ด่าคุณวูดดี้ใหญ่เลยแล้วเขาไม่รู้นะว่าหนูทำงานของคุณวูดดี้ อุ้ยพิธีกรอะไรถามแรง สงสารแขกรับเชิญอะไรอย่างเงี้ยคุณวูดดี้คะเราอาจจะต้องถามเบาๆหน่อย
อ๋อน่ารักอ่ะ
แต่เมื่อไม่นานมานี่ใช่ไหมครับแล้วก็มันมีอยู่เทป2เทปแหละแล้วก็ถามแบบ
ค่ะ
soft ๆเป็นเทปไปเที่ยว กับดาราที่ต่างประเทศวิวสวยงามอะไรเงี้ย เขาก็วิจารณ์ต่อบอกว่า เนี่ยวูดดี้เดี๋ยวเป็นอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวนี้ไม่เห็นถามแรงเลยน่าเบื่อ
อ้าว
แม่บ้านก็กลับมาคุณวูดดี้คะเราอาจจะต้องเพิ่มดีกรีคำถามให้มันแรงขึ้นนิดนึงได้ไหมคะและเมื่อไม่นานมานี้เองก็มีอยู่ตอนหนึ่งซึ่งเราก็จัดหนักกับแขกรับเชิญพนักงานกลุ่มเดิม
โอ้ยน่ารักจริงๆอ่ะ
เฮ้ยแก ดูป่ะเมื่อคืน มันกลับมามันอีกแล้วนะวูดดี้ อย่างนี้แหละดีแล้วแม่บ้านผมก็เลยโค้งเข้าไปเลย นี่ฉันน่ะทำงานกับวูดดี้บอกไปเลยว่าจะเอายังไง
เออ
ฝากไปบอกเขาหน่อยนะดีแล้วกลับมาถามแรงแบบนี้เราชอบ
มีคำถามหนึ่งค่ะพี่
มีเติมมีเติม
ครับ
ตั๊กอันนี้ส่วนตัวมาจากบ้านถ้า แขกรับเชิญของรายการวูดดี้เกิดมาคุย
ครับ
คือคุณวูดดี้คำถามที่ต้องแรง
กลับนะกลับ คิดว่าเขาจะถามอะไรวูดดี้
ที่สุด ต้องมีคนอยากถามแน่ๆเอาคืนว่าอย่างนั้น
ผมคิดว่าผมก็คงจะถามว่า คุณว่าจุดอ่อนของคุณน่ะ คืออะไรผมว่าผมเป็นคน คิดมาก ผมเป็นคน คิด
เซนซิทีฟ
เซนซิทีฟด้วย แล้วก็คิดไม่หยุดด้วย แล้วก็คิด 3-4 เรื่องพร้อมกัน คือล่าสุดเนี่ย ผมไปปรึกษาหมอทางด้านสมองเลยว่า ทำไมผมคิดไม่หยุด สืบไปสืบมาเนี่ยหมอเขาก็นั่งคุยกับผมเขาบอกว่ามันเป็นโรค ตั้งแต่ตอนเด็กด้วยความที่ว่าเรา hyper
Hyper
ตั้งแต่เด็กแล้วพอเข้ามาในวงการเนี่ยมันจะมีความกดดันเยอะ มีความคาดหวังที่เราจะต้องประสบความสำเร็จเยอะ มันเลยตีกันไปหมด มันเลยทำให้มันรวนผมจะคิด 4-5 อย่างพร้อมกัน ซึ่งมัน ผมทำมาเป็นปีแล้วแล้วผมไม่รู้ตัวว่าทำไมมันถึงเหนื่อย ทำไมมันถึงแบบ เหมือนมันไม่โฟกัส
อ๋อ อ๋อ
เขาก็เลยบอกว่าการนั่งสมาธิมันจะสามารถช่วยได้ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ผมก็พยายามที่จะฝึกอยู่มันก็ต้องกินยาช่วยด้วยแต่นี่คือ
อืม อืมอืม
ผมว่านี่คือจุดที่ น่าจะเป็นจุดอ่อนที่สุดของวูดดี้
อืมคิดทีเดียวหลายเรื่อง
ดังนั้นเนี่ย ถ้า 10คนมาคุยกับผมพร้อมกันทีเดียวเนี่ยผมอาจจะตายคาที่ได้เลยเพราะ
โอ
เพราะคิดไม่ทัน
้
มันคิดไม่ทันไง
คิดหลายเรื่องคิดหลายเรื่อง จากวันนี้เราจะได้เห็นวูดดี้ในภาพยังไงต่อไป
2013 น่าจะเป็นปีที่ผมคงจะได้ลองอะไรเยอะๆใหม่ๆคืออยากทำหลายอย่างนุ่นพี่ตั๊กอยาก produce หนัง
อืม
อยากผลิตงานอีเวนต์แปลกๆใหม่ๆอยากทำโปรเจกต์ว้าวๆนะครับให้คนไทยได้เห็นอะไรใหม่ๆบ้าง
อืม
ก็คิดว่าปีที่ผ่านมา 2012 เนี่ยเราทำกันบ้านมาเยอะแล้วปีนี้ได้เวลาปล่อยของ
โอ้โห
อืมโอ้โหจะเอาแรงที่ไหนเนี่ยมา
กะว่าจะ
มีท่าด้วยนะ
ทำเนาะ
กะจะปล่อยของหน่อยปีนี้ครับก็ต้องคอยดู
อืมอืม จะได้เห็นกัน
ครับ
อืม
คุยกับคุณวูดดี้วันนี้ค่ะบอกได้คำเดียวว่าคนบางคน มักจะบอกว่าดีแต่พูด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 แต่ไม่ทำแต่สำหรับผู้ชายที่ชื่อวูดดี้ค่ะพูดแล้วทำที่สำคัญทำออกมาได้ดีด้วย
อืม อืม
คืนนี้ขอบคุณคุณวูดดี้ค่ะที่มาร่วมพราวกับพวกเราขอบคุณมากค่
ขอบคุณมากค่ะข
ครับ
ะ
อบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
พราว พราวทองนภา